Honda Vario หนึ่งในรถสกูตเตอร์ออโตเมติกที่กำลังเป็นที่นิยมในประเทศไทย ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองเดินทางไปทำงาน หรือแม้แต่ทริประยะสั้นในวันหยุดสุดสัปดาห์ ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัยเส้นสายตัวถังแบบสปอร์ตและเทคโนโลยีที่ใส่มาแบบจัดเต็มทำให้ Vario กลายเป็นตัวเลือกที่หลายคนต้องหันมามอง สิ่งที่ทำให้ Honda Vario โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นในระดับเดียวกัน คือการผสมผสานระหว่างความแรงและความประหยัดได้อย่างลงตัว รุ่นที่วางจำหน่ายในไทยอย่าง Vario 160 มาพร้อมเครื่องยนต์ ESP บวกขนาด 160 cc 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังและแรงบิดเพียงพอสำหรับใช้งานในทุกสถานการณ์ การเร่งแซงเป็นไปอย่างนุ่มนวลต่อเนื่อง ไม่สะดุดขณะเดียวกันก็ยังคงความประหยัดน้ำมันได้ดีด้วยเทคโนโลยีที่ Honda พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เรื่องของดีไซน์ Honda Vario ก็ไม่น้อยหน้าด้วยไฟหน้าแบบ LED คู่พร้อม Daytime Running Light ให้ความรู้สึกดุดันและทันสมัยไฟท้ายออกแบบใหม่ให้สอดรับกับตัวรถอย่างลงตัว แผงหน้าปัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบครันทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางรวมถึงไฟเตือนต่างๆ ที่ใช้งานง่ายและมองเห็นชัดแม้ในแสงจ้า ไม่เพียงแค่รูปลักษณ์ที่ดูดีแต่ยังมาพร้อมกับความสะดวกสบายในการใช้งานจริง Honda Vario มีพื้นที่ใต้เบาะขนาดใหญ่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ หรือจะเก็บของใช้จำเป็นต่างๆ เช่นเสื้อกันฝนกระเป๋าหรือเอกสารก็ทำได้สบายๆ นอกจากนี้ยังมีพอร์ต USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือในช่องเก็บของด้านหน้า ช่วยให้ชีวิตในเมืองยุคใหม่คล่องตัวยิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัย Vario ไม่มองข้ามเรื่องนี้เพราะมีระบบเบรกแบบ Combi Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าและหลังอย่างสมดุล ลดโอกาสการลื่นไถลเมื่อต้องเบรกกระทันหัน รุ่น Vario 160 ยังเสริมความมั่นใจด้วยดิสเบรกหน้าหลัง และระบบ ABS ที่ช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างมั่นคงยิ่งขึ้นในทุกสภาพถนน อีกจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบคือระบบกุญแจ Smart Key ที่สามารถสตาร์ทรถได้โดยไม่ต้องเสียบกุญแจแบบเดิม เพิ่มความสะดวกปลอดภัยและดูทันสมัยพร้อมด้วยฟังก์ชันกันขโมยและสัญญาณค้นหาตำแหน่งรถ ช่วยให้หมดกังวลเมื่อจอดรถในที่สาธารณะ การขับขี่ Honda Vario ให้ความรู้สึกเบาคล่องตัวและนุ่มนวลด้วยน้ำหนักรถประมาณ 115 กิโลกรัมทำให้เหมาะกับทั้งผู้ชายและผู้หญิง โดยเฉพาะในเมืองที่การจราจรหนาแน่น Vario สามารถซอกแซกและเลี้ยวเข้าออกซอยได้อย่างง่ายดาย และยังให้ความมั่นใจแม้ในการขับขี่ทางไกล ในแง่ของราคาจำหน่าย Honda Vario จัดอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย โดยมีราคาประมาณ 7x XX ถึง 8x XX บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและสีถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ได้รับ อีกทั้งยังมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูง อะไหล่หาได้ง่ายและศูนย์บริการของ Honda ก็มีครอบคลุมทั่วประเทศ Honda Vario จึงเหมาะกับกลุ่มคนหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนักศึกษาคนทำงานหรือใครก็ตามที่ต้องการสกูตเตอร์ออโตเมติกที่ขี่ง่าย ดูดีมีเทคโนโลยีและพร้อมใช้งานในทุกวันด้วยจุดแข็งที่ครบครันทั้งด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยความสะดวกสบาย และภาพลักษณ์จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ Vario จะได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในตลาดไทย